โอ้ยท่านพ่อแสบว่าได้เพื่อนการไปเนาะท่านพ่อแสบไปเนาะ
ตัวนี้ต่อย3ยกเหมือนเดิมครับ ป้ายหมดยกด้วยครับเจ้าหน้าที่สนามมวย ผู้ต่อเนื่องเป็นมวยผู้หญิงนะครับคู่นี้คู่ที่3ทางด้านฝ่ายแดงน้องฟางข้าวศิษย์ครูยนต์ ฝ่ายน้ำเงินกิ่งทองวอมณีวัน ยังคงต่อยกัน3ยกเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยครับการไหว้ครู ยกที่หนึ่ง น้องฟางข้าวเตะซ้ายครับไทยเริ่มต้นยกแรกมาของน้องกิ่งทอง หยุดมาแทงเอาแล้วครับ แยกอาวุธออกมาแต่ต้นยกเลยทีเดียว อย่างนี้คงจะเร้าใจ ทองเดินหน้ามาต่อยขวาเต็มเหยียบ ตีเข่าไว้ น้องฟางข้าวพยายาม ดันเอาไว้ เดินหน้าเข้ามาแข้งขวาเตะขวาโต้ต่อยขวา กดมาตีเข่าซ้าย เอาละครับเพลงเข่ามาแล้วคราวนี้ เตะขวาต่อยขวาไว้กิ่งทอง น้องกับพ่อกดมาตีเข่า ในขณะแย่ครับแย่ เล็กกว่านิดนึงไม่กลัวครับกิ่งทอง วางแข้งขวาต่อยซ้ายต่อยขวาแทงเข่าขวาแลกเข่าซ้ายคืน เอา เขามาแล้ว พยายามก็ไปทุบในเล่นวงในกันอีกแล้ว ไม่ถนัดแยกออกไป แข้งขวาต่อยขวาต่อยซ้ายเลยน้องกิ่งทอง แลกเข่ากัน จับไม่ติดเชือก หมดยกที่หนึ่ง
คู่ต่อไปนะครับ ลูกกอกเพชรสิงห์สกุลศรีพลอยดาวสิงห์พอกิติภูมิ มารอบนเวทีนะครับมวยส่งเสริมอีก
ต่อไปเยี่ยมกล้ามวยไทย ยังไม่หมดนะครับอีกหลายคู่กว่าจะถึงคู่มวยในรายการ มาดูผลงานคู่นี้เอาเริ่มครับเริ่ม เดินหน้าลุยแล้วกิ่งทอง ได้ตัวแล้ว น้องฟางข้าวจะเป็นยังไง ไม่สนครับตัวเล็กกว่า อยากจะได้ลูกเสือมันต้องเข้าทำเสือ ขวามาต่อยขวาไปหน้าขวามาแล้วตีได้ไหม ยัง กดกันไปกดกันมาไม่มีเหลี่ยมจะตี พยายามเดินหน้าเข้าไปหาครับกิ่งทอง น้องฟางข้าวรอเลยเตะขวาแลกแข้งขวาเตะขวาต่อยขวาขวามา แลกเข่าตีเข่าซ้ายทั้งตัว แย่ออกไป ขยับ หาจังหวะครับ โยก เตะขวาต่อยขวา ขวามาตีเข่าแลกเข่าเจอเข่าขวา กดลงมาน้องฟางข้าวกดลงมา โดนกดดอกนี้เสียเหลี่ยมไปนิดนึงกิ่งทอง ได้ยาวกว่าครับน้องฟางข้าว กิ่งทองลุกไล่ เตะขวาน้องฟางข้าวต่อยขวา เตะเข่าซ้ายเจอเข่าซ้าย เข่าขวาโต้แลกเข่าซ้าย เชือกแกออกไป ไปเดินหน้า เตะขวาลำตัวต่อยขวาต่อยซ้ายเจอเข่าซ้ายแรก ปวดมา ไม่ค่อยจะดีครับหมดยกที่สองหมดยกที่สอง
ลูกกอกเพชรสิริพลศรีแล้วก็พลอยดาว โรงเรียนกุฎกีวิทยาคมมารอแล้วนะครับต่อไปก็คงจะเป็นนะครับหงสิริหนองสวรรค์ยิมแล้วก็เสียงพินนะครับจากหนองบัวพิทยาการครับเตรียมตัวให้พร้อมเลย แล้วก็ตามด้วยพาวลงกุฎกีวิทยาคมแล้วก็ดวงดาวนะครับหนองสวรรค์ยิมแล้วก็ต้องดารณีสิทธิ์กูหน่อยครับแล้วก็เจ้าฟักจากดงโจนวิทยา ผมจะเป็นคู่สุดท้ายของ
ยกสุดท้ายครับยกที่สามยกนี้ป้ายไปครับ วางแข้งขวาต่อยขวากิ่งทองแลกแข้งขวาไม่โดน ต่อยขวาต่อยซ้าย ต่อยขวา เชือกแยกออกไป ยกสุดท้ายแล้วยกนี้ ป้ายบอกยกครับป้ายบอกยกยกที่สามแล้วขอบคุณมากครับ หาจังหวะเข้าทำกิ่งทอง แข้งขวาแล้วน้องฟางข้าว วนหาจังหวะ กิ่งทองเดินหน้าเจอเข่าขวาลำตัวเจอเข่าซ้ายแรกเป็นเชือกแยกออกไป เกลือเจียมเกลือน้ำบงน้ำเลย เตะขวาหลุด เตะขวาต่อยขวาต่อยซ้าย ยกสุดท้ายแล้วยกนี้ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจ อย่างกรรมการยังไม่ชูมือ มั่นใจไม่ได้นะครับ ขวามาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้โหพายุหมัดมาเจอเข่าเจอเข่า เอาละครับ อะไรจะเกิดมันก็จะเกิดหมดยกสุดท้าย รอผล การรวบรวมคะแนนของกรรมการสุภชัยวงศาทำไปทางไหนนะครับ รวบรวมคะแนนแล้ว ฝ่ายน้ำเงินครับ ชุดเดียวครับ นี่ครับกรรมการชูมือไปแล้วบอกแล้วอย่ามั่นใจ อย่าเพิ่งชูมือ